สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำปุ๋ยน้ำใช้เองที่บ้านแบบง่ายๆกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีผงชูรสนะคะ อร่อยนัวกันทั้งแปลงผักเลยค่ะ แล้วก็จะมี M150 นะคะ แล้วก็จะมีนมโรงเรียนค่ะ ช่วยบำรุงไปอีกค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่นมกล่องไปก่อนเลยนะคะ ใส่ประมาณครึ่งกล่องก็ได้ค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะ ก็เป็นวิธีทำที่ง่ายมากๆค่ะ ที่เราทำไว้ใช้เองในสวนประจำนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำบำรุงสูตรต้นและใบให้อวบเขียวค่ะ ตามด้วย M150 2 ฝาจ้า และตามด้วยผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่อร่อย เราก็จะใส่ผงนัวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ลืมเอาช้อนมาค่ะ ก็จะกะเอาเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วเราไม่ต้องหมักนะคะ สามารถนำไปผสมน้ำเปล่ารดแปลงผักได้เลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำแล้ว1แก้วค่ะ น้ำที่เราใช้นะคะ เราก็จะใช้รดเป็นฝักบัวนะคะ เราก็จะผสมเทปุ๋ยน้ำของเราลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็กะเอาเลยนะคะ เพื่อนๆก็ทำแก้วเดียวสามารถรดได้ทั้งสวนเลยค่ะ หรือใครจะใส่เป็นครุนะคะ ผสมแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดผักในกระถางกันเลยค่ะ สูตรนี้ก็สามารถรดได้ทั้งพืชผักและไม้ประดับเลยค่ะ ทำเสร็จไม่ต้องหมัก นำไปรดแปลงผักได้เลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็รด1ครั้งนะคะ จะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้คิม Smile ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ